โอเคนะหัวอันนี้ซึ่งตอนนี้เอ่อการสุ่มก็จบลงแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้ อยู่อันดับที่สิบเอ็ดคน เฮ้ยอันดับหนึ่งเซิร์ฟผมตอนนี้แทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวแต่ตอนนี้เขาเคลื่อนไหวแล้ว ปาไปเจ็ดพัน โอ้โห เข้าออนนี้เลย ซึ่งอันนี้ผมจะมารีวิวแฮปปี้นัท เอ่อตาแรกอันดับสิบมันจะได้เศษนะ ได้เศษอีกแปดสิบแต่โดนตบ <laughs> เลยได้ขึ้นมาแค่ห้าสิบ โธ่ อันนี้จริงก็ไม่มีเพชรอันหนึ่งพันสองร้อยเอง เพิ่งจะได้มาเมื่อกี้ยังไงก็ไม่ทันนะ จะเพิ่มมาแค่สามร้อยเจ็ดสิบมา มาเริ่มรีวิวเลย ไม่อยากรอนาน ไหนแฮปปี้นัทนี่สองตัว มาเริ่มต้นที่ skill แรก เฮ้ยใช่นี่มันอัพดาว อืม ผมจะเรียกว่าแฮปปี้นัทแต่ร่างหนึ่งมันไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร นี่นี่ร่างสาวเป็นอย่างนี้แฮปปี้นัท นี่ส่วนค่าความสัมพันธ์ก็ประมาณนี้นะ นี่พวกค่าความสัมพันธ์มาไป skill อืมแฮปปี้นัทใช้ไข่โจมตีเป้าหมายเดียวสร้างความเสียหาย Special Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บวกความเสียหาย เก้าสิบหก และรักษาพันธมิตรที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำที่สุดในทีมจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขีด เอช พี แฮปปี้นัท ขีดจำกัด เอช พี ใช่ไหมใช่ เพราะว่าตัวนี้บอกเลยเลือดเยอะนี่ สองร้อยห้าสิบ แต่ป้องกัน มันมีโอกาสแบบ ตายง่ายมาก damage ก็ไม่ได้หนักอะไรมาก ส่วน skill ที่สอง แฮปปี้นัทขว้างลูกบอลไฟเพื่อรักษาพันธมิตรจำนวน เอช พี สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แห่งแฮปปี้นัท อันนี้ไม่แน่ใจนะแป๊บนึงนะ โอเค โอเคเข้าใจละ แฮปปี้นัทขว้างฟุตบอลลูกฟุตบอลไฟเพื่อรักษาพันธมิตร เอช พี สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมันจะแบบกำจัดผลด้านลบออกไปเลย ส่วนเก้าที่มันบวก เก้าสิบหก ผมไม่แน่ใจมันบวก เอช พี เลย อันนี้จะเป็นแบบล้างแบบความ อย่างเช่นสถานะเออติดพิษอะไรอย่างนี้ ยกตัวอย่าง แล้วก็ ulti ให้เป็นนัดเปลี่ยนร่างเป็นรางฟ้า รักษาพันธมิตรและศัตรู จำนวน เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แฮปปี้นัท บวก สองร้อยสี่สิบ ก็น่าจะโดน เอช พี มานะ สองร้อยสี่สิบ เอฟเฟกต์การรักษาโปเกมอน ศัตรูลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากได้รับอิทธิพลจากแฮปปี้นัทผลการรักษาของศัตรูลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบ ซึ่ง skill นี้บอกเลยนะครับ มีข้อดีและข้อเสียคือ มันฮิวให้ทั้งตัวเองไอ้ทั้งทีมตัวเองแล้วก็ทีมฝ่ายตรงข้าม และ และแต่เออแต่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 มันก็แบบ ไม่ได้แบบให้แบบเลือดแบบเท่าๆกันนะ ก็แบบมีแบบผลเสียทางนู้นด้วย นั่นก็คือผลการรักษาของศัตรูจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองรอบ แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครเอาตัวฮิวมานะ มีแต่สาย damage ล้วน มาดูที่ passive skill เมื่อสิ้นสุดรอบใหญ่แต่ละรอบ หากแฮปปี้นัทไม่ได้อยู่ในสภาวะควบคุม มันจะฟักไข่สำหรับพันธมิตรที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำที่สุดกิน รักษา เอช พี จำ เอ่อ รักษา เอช พี ที่จำกัดแฮปปี้นัท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากรักษา เอ่อ หากรักษาล้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นนะ จะถูกแปลงเป็นเขตจำกัด เอช พี อย่างถาวร ซ้อนได้สูงสุด สาม ครั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ใช้ Google แปล เมื่อสิ้นสุดรอบใหญ่แต่ละรอบนะครับผมแฮปปี้นัทมันจะแบบฟักไข่เพื่อฟื้นฟูพันธมิตร แต่หากล้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณส่วนเกิน อันนี้ไม่แน่ใจว่าปริมาณส่วนเกินคือการที่เราฮิวไป มันแล้วมันล้นอะไรอย่างงี้ แต่ฮิวเยอะเกินไป มันซ้อนได้สามครั้ง แต่ก็ถือว่า passive นี้ก็ถือว่าดีอยู่ เพราะว่ามันจะแบบ ถ้าไฟไม่ได้ไม่ได้ติดสภาวะควบคุมอย่างเช่น ตัวกบที่ไม่ได้แบบติดสถานะมึนงง skill สองมานะ จะมีโอกาสติด โอเค เดี๋ยวลองมารีวิวมันเลย เดี๋ยวมาลองปั้นมันก่อน ไหนแฮปปี้นัทได้มาอย่างยาก ฮ่า อันนี้ต้องยอมให้มาเลย สี่ดาว ปึ๊บ ห้าดาว ต่อไปใช้ทั้งสองตัว ไม่มีปัญญาแล้ว แล้วก็อัพเวลมันไปอีก อันนี้มันอยู่ตรงนี้ กูของน้อย เว้ยแค่สี่สิบหกก็ดีๆอยู่ โหพลังเพิ่มน้อย คือ แล้วก็เดี๋ยวผมขอลองรี stat ให้มันเป็นแบบของดีๆ โอเค เท่านี้ก็น่าจะดีแล้ว แม่งแวบเดียวจบ เพราะว่าให้เป็นมันจะเล่นเป็นต้องให้ป้องกันมันนะ เพราะว่าป้องกันมันน้อยมาก แล้วก็เลือดก็ประมาณนี้ เพราะว่าเลือดมันเยอะแล้ว แล้วก็เน้นให้มันแบบตีเร็วๆ damage ก็หนักๆหน่อย ไหนว่ามันหิววะ อืม ช่างมันแหละ โอ้โห ยาว เริ่มต้นกันที่ skill หนึ่ง ปึ๊บ โอ้โห ปาไข่รัวๆ แล้วก็ฮิวพันธมิตร ส่วนเพนกวินนี้ อือหือ โอ้โห หมื่นสอง จะอัพอะไรมันเยอะวะ ไม่ได้อัพหรอก มันเป็นพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ ของโปเกมอน แล้วก็อันนี้เพิ่มได้ทีม สองหมื่นสี่ เยอะๆๆ เฮ้ย มันเพิ่มเกรดอันติของตัวเองด้วย อันนี้ก็สวย มาดูที่ ulti มาเลยนะผมว่า อันนี้จะเป็น skill heal แล้วก็ heal ฝ่ายศัตรูด้วย ดีจริงๆแฮปปี้นัท ใจดีจริงๆ แต่ไม่ได้ศัตรูอีกฝ่ายนึงก็แบบ ลดอัตราการฮิวแต่บางคนมันไม่มีตัวฮิวไง อ่ะไปจบจบ